รายการที่ห้า วันที่ ห้า มกราคม หกแปด รับชำระหนี้ค่าสินค้าจากบริษัท ฮาตารุ จำกัด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้รับเงินสดบางส่วน สำหรับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เข้าระบบ Order to Cash คลิก รับชำระหนี้ คลิก เพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร เป็นวันที่ ห้า มกราคม สองศูนย์สองห้า ไปที่เอกสารอ้างอิง คลิกบริษัทฮาตารุ จำกัด ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต แยกนอก เนื่องจากรายการนี้ได้รับเงินสดแค่บางส่วน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กดบันทึก กรอกอีเมลลูกค้า กดยืนยัน กดบันทึก สถานะรอนำส่ง อีแท็กซ์ สำเร็จ คลิกจุดสามจุด คลิกพิมพ์ นี่คือใบเสร็จรับเงินที่ส่งให้กับลูกค้า